ฝนตกนะติดรถเลยติดฝนตรงนี้เลยพี่น้องติดฝนตรงนี้เลยนะครับ ไปไหนไม่ได้นะพี่น้อง เพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับบรรยากาศ นะครับ ติดฝนครับพี่น้อง ว่าจะไปสาทรนิดหน่อย ติดฝน นะครับ เมื่อกี้ฝนตกไปแรงมากเลยนะครับพี่น้องดูน้ำ เนี่ยดูน้ำแรงไม่แรงพี่น้ำข้างล่างอะ แรงมากเลยนะน้ำข้างล่างแรงมาก จากนะครับกรุงธนบุรี BTS กรุงธนนะครับ สถานีที่ เชื่อมต่อระหว่างกรุงธนบุรีกับ สถานีรถไฟสายสีทองนะครับผมไปที่ ห้างไอคอนสยามนะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศนะท้องฟ้าก็มืดนะพี่น้องเพิ่งฝนตกไปเมื่อกี้เองนะ ตกเมื่อกี้เองนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ ถนนกรุงธนบุรีนะพี่น้องโอ้โห เมื่อกี้ตกแรงมากนึกว่าจะไม่หยุดแล้วนะพี่น้อง ก็ถ่ายทอดให้พี่น้องดูนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ที่กรุงธนบุรีนะถนนกรุงธนบุรี เดี๋ยวถ่ายพี่น้องดูรถไฟ นะรถไฟนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวประมาณสัก10 นาทีเนาะ นะเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปชมอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ คือบรรยากาศนะครับพี่น้องทางออกตรงนี้จะเป็นทางออก ไปสู่ดาวคะนองเพชรเกษมกาลนพฤกษ์ นะครับแล้วก็ สถานีเพชร ไปวังว่านะพี่น้องไปวังว่าไป ท่าพระนะ ออกทางนี้ได้เลยนะครับผม ถนนนี้จะเป็น8 เลนนะพี่น้องซ้าย8 เลนขวา8 เลนนะครับฝั่งซ้ายมือนี่จะไปสาทรนะครับพี่น้อง ฝั่งซ้ายมือไปสาทร ฝั่งขวามือก็จะไปนู่นเลยนะออกไปถึงนู่นนะสุพรรณบุรีนั่นเลย ไปดาวคะนอง นะครับ ไปบางแค ไปเพชรเกษม ไปเดอะมอลล์บางแคนะครับไปพุทธมณฑล นะครับไปบางบัวทอง ออกสุพรรณได้เลยนะครับพี่น้อง นี่คือถนน กรุงธนบุรีนะครับ นี่คือ BTS กรุงธน นี่คือ BTS กรุงธนนะครับตอนนี้ ก็ติดฝนอยู่นี่นะพี่น้องกรุงธนบุรีนี่ นี่ก็บนสกายวอล์กนะครับของกรุงธนบุรีนะครับ ส่วน พี่น้องคนไหนจะไป นะจะไป นะครับ ไปไอคอนสยามนะครับ ก็นี่ขวามือนี่นะครับ ผมซื้อตั๋วขวามือนะครับ ลงจากสถานีนะครับกรุงธนก็ซื้อตั๋วขวามือเลยนะครับ พี่น้องครับ ซื้อตั๋วขวามือ นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ยามเย็นๆนะฝนตกนะวันนี้ ฝนตกครับไปไหนไม่ได้ฝนตกได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่รู้พี่น้องเนาะ ไม่มีไมค์เนาะ อาจจะได้ยินเสียงรถอย่างเดียว นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ผม นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่กรุงธนบุรี สถานีกรุงธน สถานีเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าสายสีทอง นะครับ ที่จะไป ไอคอนสยามไปไอคอนสยามก็ไปนั่งรถไฟนี่นะครับ ขวามือข้างหน้านะครับ เป็นรถตู้ ที่สองตู้ด้วยกันนะครับ รถไฟ สายสีทองมีสองตู้นะครับไม่เหมือน BTS นะ BTS จะมีหลาย จะมีนะครับหลายกระบวน จะมีหลายกระบวนแล้วก็หลายตู้นะสามตู้ด้วยกันนะ นี่นะครับ รถไฟ BTS มีอยู่สามตู้ สามตู้ด้วยกันนะ นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้อง สถานีรถไฟ BTS ธนบุรีนะครับ ติดฝนอยู่นี่ครับพี่น้องฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นะครับ ผม เลยทีแรกว่าจะถ่ายทอดให้พี่น้องดูนี่แหละ ถ่ายทอดไม่ทันเนาะ แล้วก็ดูบรรยากาศถนนหนทางไปนะพี่น้อง ถนนธนบุรีเป็นถนนสีเขียวนะพี่น้องครับ ซ้ายขวานี่มีต้นไม้ตลอดทาง นะครับ ห่างกันแค่10 เมตร นะครับ แต่ก่อนตรงนี้นะครับเป็นที่ นัดพบปะกันระหว่างหนุ่มสาวกันครับ นะหนุ่มสาวโรงงานรองเท้าโรงงานเย็บเสื้อผ้านะครับ พี่น้องที่วงเวียนใหญ่เนี่ย ซอยเย็นจิตนะครับ ซอยเย็นจิตพอซ้ายมือขวามือนี่จะเป็นโรงงานเย็บเสื้อผ้าเลยนะครับ พี่น้องครับแถวนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น สวนหย่อมในตัวนะครับ ผม จะมีต้นไม้นะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับสวนสาทร ตั้งแต่สถานีรถไฟฟ้า วงเวียนใหญ่นะครับ ไปถึงสาทรนู่นนะครับ ตั้งแต่แยกวงเวียนใหญ่แยกตากสินนะครับ ไปถึงนู่นเลยพี่น้องสาทรนู่นจะมี ต้นไม้นะครับ ทุก5 เมตรนะครับ ทุก5 เมตร นะครับ ผมทุก5 เมตร ทุก5 เมตรเลยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถไฟ นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ หม่อมราชวงศ์เสรีปราโมทสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับที่เข้ามานะครับ ให้เกียรติเข้ามานะครับรับชมนะครับ ที่ สถานี BTS นะครับกรุงธนบุรีนะครับ นะครับ นี่คือถนนนะครับ เป็นถนนที่สวยงามมากนะครับผมถนนนี้นะครับผม เป็นถนนที่สวยงาม นะครับเพราะว่ามีสองฝากฝั่งนี้จะมีต้นไม้นะครับ ทุก5 เมตรนะครับทุก5 เมตร นะครับทั้งถนนนะครับตั้งแต่ถนน ซอยแรกเลยนะครับของถนนกรุงธนบุรีนะครับตั้งแต่ซอย1ซอย2ซอย3ถึง สะพานสาทรเลยนะครับผม ก็จะมีต้นไม้นะครับสวยๆนะครับ ข้างล่างข้างบนก็จะเป็น BTS นะครับ BTS ธนบุรี นะครับนี่ครับ รถไฟ BTS นะครับ แต่ก่อนนะแถวนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมย่อมๆนะครับพี่น้องครับ สวนหย่อมย่อมๆนะครับ ก็จะมีนั่งพักผ่อนนะ พักผ่อนกันนะเสาร์อาทิตย์นะตรงนี้นะครับนะพักผ่อนกันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหม่อมราชวงศ์นะครับ เสรีปราโมทนะครับขอบคุณมากนะครับผม ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับผม นี่คือถนนที่ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ซ้ายก็8 เลนขวาก็8 เลนนะครับมุ่งสู่สาทร นะมุ่งสู่สาทรนะครับเป็นถนนที่สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้อง ไปชมนี่นะครับ ตรงนี้นี่คือ บนสกายวอล์กนะครับของกรุงธนบุรีนะครับ บนสกายวอล์ก นี่คือสถานีกรุงธนบุรี นะ BTS กรุงธนนะครับผม นี่ทางออกนี่ก็เป็น ทางไปนะครับ เพชรเกษมนะครับดาวคะนองนะครับกัลยาณพฤกษ์ นะ ไปบางแค นะครับไปสุพรรณได้เลยนะครับถนนเส้นนี้นะครับ รถวิ่งได้ตอนนี้รถเยอะนะครับช่วงนี้รถเยอะ ช่วงเย็นๆรถจะเยอะมากเลยนะครับพี่น้องครับรถจะเยอะมาก นะครับผมแล้วตอนนี้ตึกนะครับ ตึกที่เขามาพร้อมกับ รถไฟฟ้านะครับผม มาพร้อมกับรถไฟฟ้านะครับเพราะว่า แต่ก่อนนะแถวกรุงธนบุรีแถวคลองสานแถวฝั่งธนเราเนี่ยไม่มีตึกไม่มีคอนโดเลยนะพี่น้อง น้อยมากเลยคอนโดที่ขึ้นมาใหม่มาช่วงแรกก็คือคอนโดนี่นะครับสาทรนี่นะ คอนโดสาทรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่หลักคอนโดสาทรสาทรคอนโด นะครับเป็นสำนักงานให้เช่านะครับพี่น้องเป็นแห่งแรกของฝั่งธนเลยนะ ครับแล้วก็จะมี ขึ้นมาใหม่นะเยอะแยะเลยนะครับนี่ ขึ้นมาใหม่เต็มไปหมดเลยนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ ป้าก็อยู่ใน บรรยากาศนะครับพี่น้องยามเย็นๆนะครับที่สถานีรถไฟกรุงธนบุรีนะครับผม สถานีรถไฟกรุงธนบุรีนะครับ เป็นสถานีที่เชื่อมระหว่างรถไฟฟ้านะครับสายสีทองนะครับแล้วก็สถานีกรุงธนบุรีนะครับใครที่จะไปไอคอนสยาม นะครับก็ขึ้น รถไฟนะครับสายสีทองได้ที่นี่นะครับผม20 บาทนะครับไปถึงสถานีเจริญนครนะครับ ไปลงที่สถานีเจริญนครนะครับพี่น้อง ใครที่จะต้องการไปนะครับผม สวัสดีครับคุณฟ้าสาย สวัสดีนะครับคุณฟ้าสายครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้ก็อยู่ด้วยกันครับ24 นาทีเด้อพี่น้อง นะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องบ้านแคนทีวีนะครับผม ช่องนี้ก็ยังไม่ผ่านเด้อ ยังไม่ต้องท่านะพี่น้องครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่างยศด้วยนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวได้มีกำลังใจถ่ายทอดสด แต่ละที่ให้พี่น้องดูนะครับไปตรงไหนก็จะพายถ่ายตรงนั้นแหละ นะครับถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็คงไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนี่คือ บรรยากาศที่สถานีกรุงธนบุรีนะครับ BTS กรุงธนนะครับผม นะครับก็เห็นตึกด้วยนะพี่น้องตึกเยอะแยะเลย นะครับตึกนะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับผมยามเย็นๆนะครับ สดๆนะครับยามเย็นๆที่กรุงเทพ นะครับ ยามเย็นๆที่กรุงเทพนะครับรถเยอะมากเลยนะ รถเยอะมาก ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สวยงามนะครับเนี่ยด้านกลางนี่จะเป็น ต้น เลลาวดีนะครับเป็นต้นเลลาวดีนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเลลาวดีดอกหอมมาก นะครับ แต่ก่อนเขาเรียกชื่ออะไรนะต้นอะไรนะ เขามาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเป็นเวลาวดีนะ ครับทั้งถนนนี้นะครับ ต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนธนบุรีกรุงธนบุรีนี่ เป็นถนนที่สวยงามมากนะครับจะมีซ้ายขวาเนี่ยจะมีต้นไม้นะครับทุก 5 เมตรทุก5 เมตรเลยนะพี่น้องนี่สังเกตได้เลยนะครับ ทุก5 เมตรแล้วก็เหมาะสำหรับในการพักผ่อนนะครับเสาร์อาทิตย์ สมัยก่อนเขาก็หนุ่มๆสาวๆเขาจะมานะครับนัดพบกันตรงนี้แหละครับพี่น้อง นะครับจะมานัดพบกันตรงนี้แหละ นะครับ ที่ กรุงธนถนนกรุงธนบุรีเนี่ยนะครับแต่ก่อนเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะตรงกลางก็เป็นสวนหย่อมนะครับขอบก็เป็นสวนหย่อม แล้วก็จะมีสะพานลอยนะครับพี่น้องข้ามไปข้ามมาได้เลย นะครับสะพานลอยข้ามไปข้ามมาได้ นะครับ บรรยากาศ โอ้สุดยอดนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับหม่อมราชวงศ์นะครับเสรีปราโมทนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณสาย คุณฟ้าฉายนะครับผม คุณฟ้าฉายนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สอง นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนี่คือ ถนน ที่สวยงามที่สุดในเขตคลองสานนะครับผม ในเขตคลองสานฮะ มีถนนเดียวนะที่ผมดูนะพี่เที่ยวมาเนี่ย มีถนนเดียวพี่น้อง เสียงหวอดังนะ โทษทีนะพี่น้องเสียงหวอดังนะก็โทษทีนะครับ มันถ่ายทอดสดอย่างนี้แหละพี่น้องมันตัดต่อไม่ได้ นะครับเสียงหวอดังนะครับ นี่ถ่ายทอดสดนะครับที่ถนนกรุงธนบุรี แล้วก็สถานีกรุงธนนะครับให้พี่น้องรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างยศด้วยนะครับ ช่างยศยังไม่ผ่านนะครับ ช่างยศยังไม่ผ่านเลยพี่น้องเอ๋ย ฝากไว้ด้วยนะครับช่องบ้านแคนทีวีนะครับพี่น้องช่องของคนบ้านแคนนะครับตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้อง ที่กรุงธนบุรีนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างบนนะครับเดี๋ยวพาไปดูพี่น้องดูฝั่งนี้นะโอ้สวยงามมากนะครับ วิวที่สวยงามมากเลย นะครับอยู่ตรงนี้นะครับดูรถไฟด้วยนะ นี่นะครับผม ตะวันสะท้อนแสง ตะวันสะท้อนแสงมานะทำให้ ภาพได้สวยงามมาก เป็นภาพที่น่าดูมากเลยนะครับ ใครที่ ไม่ได้อยู่กรุงเทพก็ดูได้เลยนะพี่น้องดูสบายเลย นะครับ ข้างบนก็เป็น BTS รถไฟ BTS นะครับ ข้างล่างก็เป็นถนนธนบุรี ถนนกรุงธนบุรีนะครับผม เป็นถนนที่สวยงามนะครับตั้งแต่วงเวียนใหญ่ ถึงสาทรเลยนะ เข้าสวนสาทรเลยนะครับผม นะเลยสาทรไปแล้วก็จะเป็น ตึกนะฮะตึกนะครับเป็นคอนกรีตนะครับเป็นสวนป่าคอนกรีตนะครับพี่น้อง เลยสาทรไปเลยแม่น้ำเจ้าพระยาไปนี่นะครับ จะเป็นสวนคอนกรีต สวยงามนะครับพี่น้องฟ้าหลังฝนนะฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับถนนกรุงธนบุรี สถานีรถไฟฟ้ากรุงธนนะครับ ถนนสายนี้มีตำนานเนาะ มีตำนานนะครับแต่สมัยก่อนนะฝั่งซ้ายมือขวามือนี่จะเป็นโรงงานนะเป็นโรงงานทำรองเท้าแล้วก็โรงงานเย็บเสื้อผ้านะครับพี่น้อง จนถึงนู่นนะดาวคะนองนู่นนะ จากดาวคะนองถึงวงเวียนใหญ่แถวก่อนนะแต่ก่อนนี้จะเป็น โรงงานเย็บเสื้อผ้าแล้วก็โรงงานทำรองเท้านะครับพี่น้อง นะครับ สมัยก่อนนะครับจะเป็นโรงงานทำรองเท้าแล้วก็เย็บเสื้อผ้า หนุ่มสาวๆเขาก็จะมานี่นะครับ นัดกันนะครับตรงนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ แล้วก็ที่วงเวียนใหญ่ นะที่วงเวียนใหญ่ก็เยอะนะครับสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ค่อยมีนะพี่น้องเพราะต้นไม้ก็ ไม่มีต้นไม้ใหญ่มีต้นไม้เล็กๆนะครับผมยิ่งหน้าร้อนนี่นะครับเข้าไปก็ร้อนนะ สมัยก่อนจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับที่ วงเวียนใหญ่นะจะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะ สมัยนี้เขาปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับพี่น้อง ปรับภูมิทัศน์ใหม่ก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ มีต้นไม้เล็กๆนะครับเป็นหย่อมๆ สมัยก่อนก็กลุ่มสาวๆก็จะนัดกันที่วงเวียนใหญ่นะครับ เต็มไปหมดเขาจะนั่งปูเสื่อนั่งคุยกันนะครับทานอาหารกัน นะครับสมัยก่อนนะครับ ประมาณ30 ปีที่แล้วนะพี่น้อง30 ปีที่แล้วนี่แหละ นะครับถ้าใครอายุ50 ปีจะรู้นะฮะ ใครอายุ50 ปีขึ้นมาจะรู้ว่าวงเวียนใหญ่เป็นยังไงนะสมัยก่อน นะตรงนี้ซอยเย็นจิตซอย เนี่ยแถวนี้น่าจะเป็นโรงงานนะครับโรงงาน เป็นโรงงาน เย็บเสื้อผ้าโรงงานทำรองเท้านะครับผม นะครับ คุยไปคุยมาจะ ได้จากกันอีกแล้วนะครับเวลาแป๊บเดียวนะครับ20 นาทีแป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องได้ ชมบรรยากาศสวยๆแล้วก็มืดมามืดมาเรื่อยๆ พอมืดแล้วก็เมฆนะครับเมฆเยอะเลยวันนี้ ฝนตกทุกวันเลยพี่น้องเนาะ ฝนนี้ตกทุกวันเลยนะครับผมตกทุกวัน ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด <coughs> นะครับกดกระดิ่งข้างล่างครับให้เพื่อนยศด้วยนะครับผม นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับผม ขอบคุณคุณ ฟ้าฉายนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่มอบมงกุฎให้นะครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ คนที่มอบดาวให้ผมนะครับคือ หม่อมราชวงศ์นะครับเสนีปราโมทนะครับขอบคุณมากเลยนะครับท่านครับ ที่ให้เกียรตินะครับเข้ามารับชมนะครับ การถ่ายทอดสดของช่างยศนะครับช่างยศนะครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ นะครับวันนี้ก็ ติดฝนที่นี่แหละครับเลยถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ บางคนอาจจะไม่เห็นไม่เคยเห็นไม่เคยเข้ามากรุงเทพเนาะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศกรุงเทพเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ นะครับตอนเย็นๆก็จะมีรถวิ่งนะครับพี่น้องตลอดแนวเลยแหละ นะรถวิ่งตลอดแนวเลยนะครับผม รถวิ่งตลอดแนว ครับ ข้างบนก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ไม่ใช่รถไฟฟ้า BTS โอ้โหผมก็ติด สายสีม่วงอยู่เรื่อยนะครับสายสีม่วงอยู่ที่สถานี วงเวียนใหญ่นะตอนนี้สร้างยังไม่เสร็จ นะครับคาดว่าจะเสร็จช่วงปี 2572 ครับปี 72 นะครับผม 72 นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม นะครับ ช่องช่างยศไปยังไม่ผ่านเด้อพี่น้อง ยังไม่ผ่านนะครับผม ยังไม่ผ่านการตั้งค่านะครับผมก็ขอบคุณมากนะที่เข้ามารับชม นะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับเวลาช่างยศไลฟ์สดนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เวลาไลฟ์สดเวลาช่างยศลงคลิปอะไรมันจะเด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม เพราะส่วนมากผมจะไปแค่กรุงเทพแหละครับพี่น้อง แถวฝั่งธนแถวนี้แหละครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีทุนเหมือนคนอื่นเขา นะครับไม่ค่อยมีทุนนะครับ ขาดงบประมาณนะพี่น้อง <laughs> ขาดงบประมาณนะครับแล้วก็ให้พี่น้องดูนี่นะครับผมกรุงเทพมหานคร บรรยากาศกรุงเทพนี่นะครับ นี่คือรถไฟฟ้า สายสีรถไฟฟ้า BTS นะครับ รถไฟนี้สายนี้เป็นรถไฟสายแรกนะครับผม แต่ก่อนสายแรกจะ มาลงที่สถานีตากสินนะครับ สายแรกนะครับตั้งแต่สนามกีฬาแห่งชาตินะครับมาที่ สถานีตากสินนะครับผม นะครับแล้วก็ต่อขยายมา เรื่อยนะครับไปถึงโน่นนะพี่น้อง ถึงบางหว้านะครับ BTS บางหว้านะครับบางที BTS บางหว้าก็ไปต่อรถMRT นะครับ MRT ไปบางโพไป บางแคได้เลยนะครับไปบางแคไปบางโพ ไป ขนส่งนะครับขนส่งหมอชิด นะครับขนส่งหมอชิดแล้วก็ไปที่รถไฟฟ้านะครับ อะไรนะชื่ออะไรนะ บางซื่อเก่านะครับบางซื่อเก่าว่าอภิวัตนะครับสถานีอภิวัตนะครับเนาะ นะครับไป ก็เชื่อมต่อไปถึงนู่นนะครับไปขึ้นที่ไหนพี่น้องไปต่อที่ท่าพระนะครับต่อที่ท่าพระนะครับไปบางซื่อ นะครับออกจรัญไปเลยนะครับออกจรัญไปแถวบางโพทะลุบางโพไปถึงนู่นเลยพี่น้อง นะครับ สถานีรถไฟนะครับบางซื่อเลยนะครับสถานีอภิวัตเลย นะครับตอนนี้ก็สะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายนะครับพี่น้องครับ ไปไหนก็สะดวกสบาย นะครับ ไม่ต้องมีรถใหญ่ไม่ต้องมีรถ นะครับก็ไปได้ทุกที่ขอให้มีกระตังนะไปได้ทุกที่เลย นะครับ นี่คือรถไฟมาจาก สถานีรถไฟนะครับBTS สนามกีฬาแห่งชาติหรือสยามนะครับพี่น้อง ไปสุดสายที่บางหว้านะครับ จะไปบางแคก็ต้องไปต่อสายMRT นะครับ ไป MRT แป๊บเดียวนะครับไป บางแคนะครับไปบางแคแป๊บเดียวก็จะไปบางแคไป เยาวราชนะครับเยาวราชก็นั่งตรงนั้นได้เลยนะครับเยาวราช ไป พระรามเก้านะครับไปหัวหมาก นะครับไปคลองเตยนะครับไปศูนย์ ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจนะครับก็นั่ง รถ MRT ไปได้เลยนะครับจะไปสุขุมวิทก็ นั่งรถ MRT ไปได้เลยนะครับ ผม ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับของคลิปน้องคลิปนี้นะครับขอบคุณหม่อมราชวงศ์นะครับเสรีปราโมทนะครับขอบคุณมากนะครับผมนะท่านก็มีเกียรติให้เกียรตินะครับเข้ามารับชมนะครับการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ คุณสายฟ้าด้วยนะครับผม คุณสายฟ้านะครับขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ครับผม วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ